สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับลมหนาวเลย พอดีว่ามีงานลูกค้าสั่งเบิกปั๊มคาปิด้าใหม่ สอง ตัวนะคะ เป็นไซส์ แปดสิบหกสำหรับเหมืองหิน ซึ่งก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มคาปิด้านะคะเอ่อคาปิด้าเนี่ยบริษัทแม่เขาคืออิตาลีเนาะ ซึ่ง ตัวเนี้ยมันจะได้รับมาตรฐานที่ค่อนข้างจะแบบไอ้นี่เลยแหละ เพราะว่าเป็นปั๊มที่ list ในการประปาของประเทศไทยนะคะว่าถ้าเป็นการประปาก็จะมีชื่อปั๊มตัวนี้สามารถเลือกใช้ได้เนาะ อ่าสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเพิ่งจะเล่าสเปคให้ฟังนะคะ เป็นเข้าแปดออกหกลูกค้าเนี่ยเป็นเหมืองหินต้องการส่งน้ำขึ้นสูงนะคะ เอ่อตัวเนี้ยสามารถทำแรงดันได้ถึง ห้าสิบเจ็ด เมตรเลยนะคะ ที่ เอ่อรอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตัวเนี้ยที่ ห้าสิบเจ็ด เมตร จะได้อัตราการไหลอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าพี่ต้องการอัตราการไหลมากกว่านั้น ตัวนี้ก็สามารถทำอัตราการไหลได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลย แต่ว่าแรงดันจะลดลงนะคะ จาก ห้าสิบเจ็ด เมตร เหลือ สามสิบเจ็ดจุดห้า เมตรค่ะ อันนี้เป็นแรงดันที่รอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะ หมายความว่าถ้าพี่ชนมอเตอร์ เอ่อที่แรงม้า หนึ่งร้อย แรงม้านะคะ ก็จะได้แรงดันตามนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าไปดัดแปลงนะคะ ใส่กับเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราให้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบเนาะ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าขึ้นไปนะคะ เพื่อให้ match กับกำลังของตัวนี้นะ พอเรา match กับเครื่องยนต์ปุ๊บ มันจะทำให้ เอ่อรอบอะสามารถเร่งขึ้นได้นะคะ พอเวลาเราใช้คันเร่งใช้เกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อัตราการไหลก็จะได้มากขึ้น แล้วก็ แรงดันก็จะได้มากขึ้นจากสเปคที่เพิ่งกล่าวไปนะคะ อ่ะรีวิวมาถึงตอนนี้ทุกคนคงอยากรู้ราคาแล้ว ราคาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสอง บาทสำหรับ หนึ่ง ตัวนะคะ ถ้าถ้าสองตัวก็คูณสองเข้าไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่าหน้าตาของปั๊มตัวนี้ทำไมเราถึงแนะนำว่ามันแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ จะเห็นว่างานหล่อของเขาสวยมากเลยรุ่นใหม่จะเป็นเขาจะเสริมเสื้อโครงข้างหน้าตัวนี้ด้วยนะคะ นี่ด้านหน้าเนาะ แล้วก็ใบพัดตัวนี้เป็นใบพัดเหล็กนะคะ ให้ดูตัวนู้นก็ได้ นะ ส่วนซีลนะคะ ซีลรุ่นใหม่จะเป็นซีลเอ่อของ Mechanical Seal แล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องพาไปดูนะคะ ให้ดู nameplate ด้วยพี่น้ำ เดี๋ยวให้น้องถ่าย nameplate ให้ดูด้วยนะคะ นี่ ถ้าเบิกใหม่ก็จะมีคู่มือมาให้ด้วยนะ แบบนี้เลย Made in Italy นะคะ จากป้ายตรงนี้นะ อ่ะตัวนี้ก็จะส่งไปนราธิวาสนะคะสำหรับใครที่ต้องการปั๊มคาปิด้าเบิกใหม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น คาปิด้า by อิตาลีหรือว่าอีบาร่าของญี่ปุ่นนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อที่ SAKSIRI ได้เลยค่ะ บริษัทเราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูรีวิวของเราสวัสดีค่ะ